ไม่ไม่แต่ตอนนี้ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีนี่ก่อน
ครับ ครับผม
นะครับจะเป็นเรื่องราวของนี่ไง
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับแม่
ของอาจารย์สมเถาเนี่ยเราจะมาดูสกู๊ปของเขาในวันนี้เนี่ยมีมาฝากกันด้วย
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับติดตามกันครับ
ครับ
ได้เห็นความสามารถจากการเป็นทั้งวาทยากร นักประพันธ์เพลงคลาสสิก ผู้กำกับภาพยนตร์ของอาจารย์สมเถากันไปแล้ว เขาผู้นี้ยังมีความสามารถด้านงานเขียน สายตรงห้องข่าว True Inside วันนี้นะครับ จะพาไปรู้จักอีกหนึ่งมุมของศิลปินอัจฉริยะผู้นี้กัน คงจะรู้กันมาบ้างแล้วนะครับว่าอาจารย์สมเถาสุจริตกุล เป็นบุตรของศาสตราจารย์ดรสมปองสุจริตกุล อดีตเอกอัครราชทูตไทยกับอาจารย์ไถ่เถาสุจริตกุล เจ้าของนิยายชื่อดังอย่างเรื่องมงกุฎดอกส้ม ดอกส้มสีทองและเลยาที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ด้านการศึกษาของอาจารย์สมเถาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เติบโตในหลากหลายประเทศในแถบยุโรป ศึกษามัธยมศึกษาจากวิทยาลัยอีตันสหราชอาณาจักร แล้วสอบชิงทุนมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เข้าศึกษาต่อวิชาดนตรี ควบคู่วรรณคดีอังกฤษจนสำเร็จปริญญาตรีและปริญญาโท แล้วคุณรู้หรือไม่ครับว่าอาจารย์น่ะผูกพันกับหนังสือมาตั้งแต่หนึ่งขวบหกเดือน ทุกคืนคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนอ่านหนังสือให้ฟัง จนจำได้ทุกเรื่อง จำเสียงของแต่ละคำได้ ก็เลยสอนให้ตัวเองอ่านหนังสือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ อาจารย์พูดไปอมยิ้มไปบอกเรื่องนี้ว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกตกใจมาก เวลามีเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเขาก็จะบังคับให้อ่านให้เพื่อนฟัง แล้วด้วยเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้อาจารย์เริ่มเขียนหนังสือมาตั้งแต่เจ็ดขวบ แรกๆจะเน้นไปที่พวกกวี ไม่ได้เขียนเป็นเรื่องเป็นราวอะไร จากนั้นก็พยายามเขียนนวนิยายออกมาเหมือนเรื่องสั้นของไอแซคอาซิมอฟ งานเขียนทั้งหมดของอาจารย์สมเถานะครับเป็นภาษาอังกฤษ โดยใช้นามปากกาว่า เอส พี สมเถา มาจากคำว่าสมเถาปาปิเนียน แต่ที่เห็นบางเล่มตีพิมพ์เป็นภาษาไทย อันนั้นคุณแม่ไถ่เถานำมาแปลอีกทีหนึ่งนะครับ นับรวมๆตอนนี้ผลงานอาจารย์มีมากกว่า ห้าสิบ เรื่อง ให้เล่ามาทั้งหมดคงไม่ไหว ยกตัวอย่างผลงานสำคัญอย่างเรื่อง Jasmine Night นะครับ เคยจะถูกทำเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูด มีสตูดิโอมาขอซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ให้ครั้งละล้านบาท แต่ก็ได้มาฟรีๆ เพราะเขาไม่ทำสักที พอหมดสัญญาปุ๊บ ก็ได้เงินคืน เสร็จแล้วก็ไปขายให้คนอื่นต่อ อยู่มาเป็นสิบสิบปีนะครับ โดยที่หนังสือเล่มนี้ไม่เคยถูกทำเป็นภาพยนตร์ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นการรวมเรื่องสั้นชุด Fire from the Wild Dark Sea นะครับ ติดอันดับ Locus Bestseller แนวอื่นๆอาจารย์ก็เขียนนะครับ อย่างนวนิยายสำหรับวัยรุ่นก็มีตัวอย่างเรื่อง The Foreign Country Forgetting Place ซึ่งเป็นหนังสือยอดเยี่ยมที่วัยรุ่นนิยมสูงสุดของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วยังมีนวนิยายประเภทเขย่าวขวัญเรื่อง Vampire Junction นวนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่อง The Bird Catcher ได้รับรางวัล World Fantasy Award ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยครับ แนวไหนคือแนวที่ถนัดอาจารย์บอกเลยพูดลำบาก เพราะหนังสือไม่เหมือนกันสักเล่ม ตอนแรกที่เขียนหนังสือวิทยาศาสตร์เพราะเป็นหนังสือที่ชอบอ่านตอนเด็กๆ หลังจากนั้นพอลองมาเขียนแนวแฟนตาซีลึกลับ ก็จะเป็นหนังสือคล้ายๆกับทะลุเพดานขายแบบ mainstream ได้มากกว่า ถ้าเผื่อเป็นหนังสือแนว sci fiction คนดูก็จะจำกัดเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือตอนแต่ง sci fiction อย่างเดียว พวกจดหมายจากคนอ่านมักจะมาจากวัยรุ่นเพศชาย แต่พอเขียนแนวลึกลับจะเป็นกลุ่มผู้หญิงวัยกลางคน เขียนมาหามากขึ้น มีอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สมเถาบอกเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการก้าวขึ้นเป็นนักเขียนระดับโลกว่า บางคนพอเห็นมีคำว่าเอเชียใส่ต่อท้ายนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับว่าเขาจะจัดสรรกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มที่ด้อยลงทันที เราไม่ต้องการเป็นอย่างนั้น เพราะการเป็นนักเขียนทุกคนมีความต้องการแค่ให้คนอ่าน อ่านหนังสือของเราโดยไม่แคร์ว่ามาจากไหน การที่จะเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จจะต้องทำยังไง อาจารย์สมเถาบอกกับเราอย่างนี้ครับ นักเขียนจะต้องแต่งหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องแต่งหนังสือเล่มเดียวกันนี้ตลอดชีวิต ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นคุณจะรวยแน่ๆ ดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างโรเบิร์ตลัดลัมและ เจ เค โรลลิงนะครับ เขามีฟอร์มของเขาที่ทำได้ ทุกครั้งคนที่อ่านหนังสือของเขาจะไม่มีวันผิดหวัง นักเขียนที่ดีนะครับ จะมีสไตล์เป็นของตัวเอง ถ้าเราอ่านประโยคสองประโยคของนักเขียนคนนั้น บางคนจะรู้ทันทีว่าเป็นใคร และสิ่งสำคัญที่สุดที่งานเขียนชิ้นหนึ่งต้องมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้น หรือนวนิยาย วรรณกรรม คุณจะต้องมีอะไรที่อยากบอกให้คนอ่านได้รู้ เมธาวีดีมีสายตรงจากห้องข่าว True Inside รายงาน
เป็นไงสุดยอดจริงๆนะครับผลงานเพียบ
ฟังประวัติผลงานท่านนี่ผมตกใจเลยนะ
เออเยอะมากห้าสิบกว่าเรื่อง
เยอะมาก
นะครับ
ต่างประเทศทั้งนั้นเลยอะ
จริงๆนะครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อนะครับกับ Inside Asia ครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวนะครับของสาวๆเนี่ยมาฝากกันครับ
เออเออ